สวัสดีครับกลับมาพบกับ Captain Freedom อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสเปคเครื่องนะครับ ที่เหมาะแก่การใช้งานโปรแกรม solidworks นะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคครับ หัวข้อแรกนะครับผม ก็คือระบบปฏิบัติการนะครับของ Windows นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้พูดถึง MacBook นะครับผม ระบบของ Windows ก็คือตั้งแต่ Windows 7 8 10 นะครับ ก็ 64 บิตนะครับ รุ่น 64 บิตนะครับ มาในส่วนที่ 2 นะครับ CPU นะครับผม Intel หรือว่า AMD Ryzen นะครับผม ความเร็วเริ่มต้นนะครับ ที่แนะนำ 2 GHz ขึ้นไปนะครับผม ในส่วนที่ 3 นะครับผมก็จะเป็น RAM นะครับ RAM ก็ตั้งแต่ 8 จิกขึ้นไปนะครับผม แนะนำนะครับ แนะนำเลยก็ 16 กับ 32 จิกนะครับผม ถ้าได้ 32 นี่คือสบายเลยครับ แต่ว่า 8 จิกเนี่ยก็จะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ แนะนำก็คือ 16 กับ 32 GB นะครับผม ในส่วนที่ 4 นะครับผมที่ลงโปรแกรมนะครับ ต้องมีพื้นที่นะครับในไดรฟ์ C ของเขานะครับ ในเครื่องของเรานะครับ อยู่ที่ 8 GB นะครับผม โอเค ถ้าเกิดใคร CPU ไอ้ไดรฟ์ C เต็มนะครับผมก็ไปลบไปล้างออกหน่อยนะครับผมเพื่อจะได้พื้นที่ เพราะว่าโปรแกรม solidworks ใช้พื้นที่ถึง 8 GB เลยนะครับ ในส่วนที่ 5 นะครับผม ก็คือการ์ดจอนะครับ สามารถแสดงความละเอียดภาพนะครับ ตั้งแต่ 1280 คูณ 1024 นะครับ หรือ 1600 คูณ 1050 นะครับ หรือว่าสูงกว่าขึ้นไปนะครับผม ในส่วนข้อที่ 6 นะครับผมก็คือเมาส์นั่นเองนะครับ ก็เมาส์ก็แนะนำนะครับ ให้เป็นเมาส์ที่มีลูกกลิ้งนะครับ เพื่อที่จะเราจะใช้ในการ rotate หรือว่าหมุนชิ้นงานนะครับผม หรือในการ zoom in zoom out นั่นเองนะครับผม โอเคครับ นี่คือสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าสเปคเครื่องของเราที่ต้องมีนะครับในการจะใช้โปรแกรม solidworks ในการออกแบบนะครับ ทั้งงาน 3D 2D นะครับ หรือว่างาน Assembly นะครับ ต้องมีสเปคประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่ฝึกใช้โปรแกรม solidworks ใหม่ๆนะครับผม โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Captain Freedom มานะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ